โครงสร้างของระบบประสาทนะคะ แบ่งได้เป็น สอง ส่วนก็คือส่วนกลางกับส่วนปลายนะคะ ซึ่งส่วนกลางเนี่ยก็จะมีพวกสมองและก็ไขสันหลังนะคะ ส่วนส่วนปลายเนี่ยจะมีพวกเส้นประสาทสมอง เส้นประสาทไขสันหลัง ซึ่งเส้นประสาทสมองนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง คู่ เส้นประสาทไขสันหลังนะคะ จะมี สามสิบเอ็ด คู่ Nervous tissue หรือว่าเนื้อเยื่อประสาทนะคะ แบ่งได้เป็น สอง เนื้อเยื่อคือ neuron กับ neuroganglia นะคะ ซึ่ง neuron เนี่ยไม่สามารถสร้างใหม่ได้ แล้วก็มีหน้าที่รับส่งสัญญาณประสาทนะคะ ส่วน neuroganglia เนี่ยก็เป็นตัวช่วยนะคะ หรือว่าเป็นเซลล์พี่เลี้ยงนั่นเองค่ะ ชนิดของ neuron นะคะ ก็จะแบ่งได้เป็น สอง ชนิด ก็คือแบ่งตามโครงสร้างคือ structure นะคะ ส่วนแบ่งตามหน้าที่เนี่ยก็คือ function ถ้าแบ่งตาม structure เนี่ยก็จะมี สาม อย่างคือ uni ใช่ไหม uni แปลว่า หนึ่ง ก็มีแขนงยื่นออกมา หนึ่ง แขนง bipo ก็คือมีแขนงยื่นออกมา สอง แขนง ส่วน multi ก็คือพวกเซลล์ประสาทที่ทำหน้าที่สั่งการควบคุมการเคลื่อนไหว ส่วนแบ่งตามหน้าที่นะคะ ก็จะแบ่งได้เป็น สาม อย่างคือ sensory รับความรู้สึก motor คือสั่งการ แล้วก็ interneuron คือประสานงานนั่นเอง neuron นะคะก็จะแบ่งได้เป็น สอง เซลล์คือ cell body หรือเรียกว่า soma กับ cell process นะคะ ซึ่ง cell process เนี่ยก็จะมี dendrite กับ axon นะคะ ซึ่ง dendrite เนี่ยทำหน้าที่รับกระแสประสาทเข้าเซลล์นะคะ จะมีเท่าไหร่ก็ได้เลย ส่วน axon นะคะก็จะส่งกระแสประสาทออก แล้วก็มีแขนงเดียวเท่านั้นค่ะ อันนี้เป็นตารางเส้นใยประสาท จะเห็นได้ว่าเส้นใยไมอิลินเนี่ยจะส่งกระแสประสาทได้ดีและเร็วที่สุด ซึ่งมันมีโครงสร้างเป็นไขมัน เยื่อหุ้มสมองแบ่งเป็น สาม ระดับคือข้างนอก คือแข็งแรงที่สุดคือ dura mater ต่อมาเป็น arachnoid mater คือเหมือนใยแมงมุม ต่อมาเป็น pia mater คือแนบไปกับเนื้อสมอง อันนี้เป็นภาพตัดขวางของสมองก็จะเห็นเป็นสีขาวๆกับสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ก็คือสีขาวๆนี่คือเรียกว่า white matter นะคะ ก็คือจะมีส่วนประกอบเป็นไขมันก็คือไมอิลินนั่นเอง ส่วนที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเทาๆ ก็จะเป็น gray matter นะคะ ก็เป็นเปลือกสมองนั่นเอง สมองนะคะก็จะแบ่งได้เป็น สี่ ส่วนก็คือ cerebellum สมองทั้งหมด diencephalon ก็คือแกนของสมอง brainstem คือก้านสมอง ส่วน cerebrum คือสมองเล็กนั่นเอง diencephalon ก็จะมีองค์ประกอบ สาม ส่วนคือ thalamus epithalamus แล้วก็ hypothalamus ซึ่ง thalamus เนี่ยทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการเต้นของหัวใจ ส่วน epithalamus ก็แบ่งเป็น สอง ข้อก็คือ pineal gland พวกต่อมไร้ท่อสร้างฮอร์โมน endocrine system แล้วฮอร์โมนที่มันสร้างก็ชื่อว่าเมลาโทนิน ส่วน habenula เนี่ยก็คือทำหน้าที่รับรู้กลิ่น ส่วนไฮโปทาลามัสเนี่ยก็ควบคุมการทำงานของระบบประสาทใต้สมอง Midbrain ก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการได้ยินการมองเห็น ซึ่งใน midbrain เนี่ยเราก็จะมองเห็น mammillary body ด้วย ซึ่งมันจะเป็นลักษณะเหมือนนม ซึ่งข้างหน้าจะมี สอง ส่วนข้างหลังจะมี สี่ ซึ่งซึ่งคู่ด้านบนก็จะชื่อว่า superior colliculus ทำหน้าที่เป็นปฏิกิริยาที่ไวต่อแสง คู่ล่างก็จะมีชื่อว่า inferior colliculus เป็นปฏิกิริยาที่ไวต่อเสียง พอนะจะทำหน้าที่เกี่ยวกับการช่วยควบคุมการหายใจ ส่วน medulla oblongata ก็จะควบคุมการเต้นของหัวใจ การหายใจ แล้วก็ควบคุมความดันโลหิต ซึ่ง medulla ก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งคือ นูนด้านนอกคือ olive ส่วนนูนด้านในคือพีระมิดเราผ่าดูด้านในของสมองเนี่ย เราก็จะเห็น corpus callosum ที่มันทำหน้าที่เชื่อมสมองทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน มีลักษณะคล้ายกับสระอี ส่วน septum pellucidum เนี่ยจะเป็นแผ่นกั้นสามารถลอกออกได้ Cerebellum ก็คือสมองทั้งหมด ซึ่งใน cerebellum เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีรอยนูนที่เรียกว่า gyrus มีร่องตื้นที่เรียกว่า sulcus แล้วก็ร่องลึกในแนวยาวตั้งแต่ข้างหน้าไปถึงข้างหลังเนี่ยเรียกว่า longitudinal fissure ซึ่ง pyramidal ของ pyramidal cell จะควบคุมกล้ามเนื้อจัดเป็น motor cell ซึ่งสมองก็จะแบ่งออกเป็น สี่ lobe ก็คือ lobe ที่ หนึ่ง ด้านหน้าคือ frontal lobe ตรงกลางเรียกว่า parietal lobe ด้านข้างเรียกว่า temporal lobe เอ่อด้านหลังสุดคือ occipital lobe ซึ่ง frontal lobe เนี่ยจะเป็น lobe เดียวที่ไม่รับความรู้สึก frontal lobe ก็จะมี precentral gyrus ซึ่งอยู่ก่อนหน้า central sulcus จะทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายฝั่งตรงข้าม ส่วน Broca area สี่สิบสี่ ทำหน้าที่ควบคุมการพูด Parietal lobe จะเห็นว่ามี postcentral gyrus ซึ่งอยู่ด้านหลัง central sulcus หรือว่าเรียกว่า area สามสองหนึ่ง จะทำหน้าที่รับความรู้สึกเจ็บ ความรู้สึกหนาวเย็น Temporal lobe จะเห็นว่ามี primary auditory หรือว่า area สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ทำหน้าที่รับรู้เสียงหรือว่าการได้ยิน ส่วน Wernicke area ยี่สิบสอง ทำหน้าที่แปลความหมาย Occipital lobe จะมี primary visual area สิบเจ็ด ทำหน้าที่เกี่ยวกับการมองเห็นหรือว่าการรับสัมผัสพิเศษ ซึ่ง occipital กับ parietal เนี่ยจะมีเส้นกั้นระหว่างกัน เรียกว่า parieto occipital fissure Cerebellum จะมีลักษณะคล้ายตัวหนอนเรียกว่า vermis ซึ่งจะทำหน้าที่ควบคุมการทรงตัว การตึงตัวของกล้ามเนื้อ ประสานการทำงานของกล้ามเนื้อลายให้สัมพันธ์กัน